ที่อยู่ด้านนอกนะคะ เฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียนเชิญในห้องพระแก้วค่ะ นั่งที่เก้าอี้ค่ะ แล้วน้องที่จะเข้าสู่การบวชสามเณรจะนั่งอยู่ที่พื้นนะคะ ตรงหน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่วน ญาติๆนะคะ หรือผู้ปกครองนะคะ ก็สามารถนั่ง รอบๆห้องพระแก้วได้ แต่ขออนุญาตถ้าเต็มแล้วขออนุญาตนั่งรอด้านนอกนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเราจะเข้าสู่พิธีนะคะอันนั้นยิ่งใหญ่นะคะเราจะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเรานะคะบุญกุศลนี้นะคะคนที่เข้ามาร่วมพิธีเนี่ยถือเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะ
บวชบรรพชาสามเณรนะคะ28รูปและเป็นภาคอินเตอร์นะคะน้องๆภาคอินเตอร์แล้วก็ถือเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะที่เราจะบวชให้กับ พ่อหลวงของเรารัชกาลที่10นะคะ
ค่ะซึ่งโครงการรากแก้วศาสนาทายาทวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกต้องบอกว่าโครงการนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณนะคะ พระพรหมวชิรเมธี และพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกจัดโครงการบวชบรรพชาสามเณรรากแก้วศาสนทายาทโอ้มาร่วมเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ แล้วต้องบอกว่าผลตอบรับจากการที่จัดโครงการบรรพชาสามเณรไม่ว่าจะเป็นภาคสามัญหรือจะเป็นรุ่นของนานาชาติก็ตามเราบอกว่าน้องๆทุกคนที่บวชแล้วบางท่านกลับมาบวชใหม่นะคะพี่แดง
ยินดีมากนะคะ
ค่ะเพราะว่านั่นคือการบ่มเพาะนั่นคือการขัดเกลาให้เยาวชนของเรานะคะเป็นคนดีนะคะเป็นคนดีแล้วก็รู้ในเรื่องของหลักศีลธรรมจริยธรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
รู้ถึงวิธีการเข้าสู่สังคมที่ดีงามและที่สำคัญเรียนเก่งขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่เก่งด้วยนะคะมีศีลธรรมนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งเป็นเรื่องของความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะนะคะก็กำหนดการคร่าวๆในวันนี้นะคะอนุญาตในระหว่างที่รอผู้ปกครองเพราะว่ามีบางท่านบอกว่าจอดรถอยู่นะคะกำลังจะเดินทางเข้ามานะคะกำหนดการคร่าวๆเป็นยังไงบ้างคะพี่แดงคะ
ค่ะก็จะมีท่านประธานนะคะท่านบุรณิตนะคะยุคตนันนะคะผู้อำนวยการองค์การตลาดนะคะก็ท่านก็เป็นประธานในพิธีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการจุดเทียนจุดธูปเทียนบูชาพระแก้วมรกตนะคะแล้วก็ไปยังโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์นะคะรัชกาลที่10เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพนะคะหลังจากนั้นก็บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
ค่ะหลังจากนั้นนะคะท่านประธานฝ่ายฆราวาสนะคะท่านผู้บริการก็จะกล่าวรายงานนะคะแล้วถัดจากนั้นไปเราจะให้ น้องๆได้รับความเมตตานะคะต้องบอกว่าท่านเจ้าคุณท่านจะเมตตาในการให้โอวาทกับน้องๆในว่าที่สามเณรนะคะที่จะต้องมา
ค่ะ
ฝึกฝนบ่มเพาะจิตใจให้ดีงามแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตในทางโลกให้แบบมั่นคงเข้มแข็งนะคะแล้วก็น่ารักนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่จะมีความสุขมากๆเลยนะคะเราเชื่อนะคะว่าน้องๆน้องๆหลายๆคนที่เคยเข้าสู่การบวชเณรแล้ว
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เมื่อกลับออกไปใช้ชีวิตทางโลกแล้วน้องๆมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะแต่จะเปลี่ยนเล็กเปลี่ยนน้อยนะคะอยู่ที่การฝึกฝนในการบ่มเพาะที่จะกลับเข้ามาช่วยเหลือทางพุทธศาสนานั่นคือการที่เรากลับมาช่วยเหลือพุทธศาสนานั่นหมายถึงว่าเราก็มีโอกาสได้สั่งสมคุณงามความดีทำให้น้องคุ้นเคยแล้วก็เคยชินนะคะกับการอยู่กับพระกับสิ่งที่ดีงามแบบนี้ค่ะ
ค่ะบวชแล้วก็เราก็จะอยู่อบรมจิตภาวนากันจนถึงวันที่ 29 นะคะไปอีก
ค่ะ
15 วันนะคะหลังจากนั้นก็อาจจะต้องเรียนเชิญนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายสามารถมาร่วมบุญได้นะคะมาตักบาตรกับเณรของเราได้นะคะทุกวันนะคะขอเรียนเชิญนะคะ
ค่ะสามารถถวายน้ำปานะถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแล้วก็สามารถมาตักบาตรกับทางน้องสามเณรได้ทุกวันเลยนะคะก็ลองดูกำหนดการของทางธรรมสถานนะคะว่าน้องจะมีโอกาสได้ออกไปข้างนอกหรือเปล่าหรือจะมีไปธุดงค์ไปรับบิณฑบาตที่ใดหรือเปล่าก็ให้ติดต่อได้นะคะก็ติดต่อมาทางที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติวัดพระรามเก้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในกำหนดการคร่าวๆเมื่อสักครู่ที่ได้แจ้งไปนะคะหลังจากที่ ได้รับโอวาทจากท่านเจ้าคุณแล้วนะคะก็จะมีพิธีการล้างเท้าบุพการีแล้วก็ต่อด้วยการขลิบผมค่ะเมื่อขลิบผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะให้น้อง ไปอยู่ด้านนอกเพื่อให้ญาติทั้งหลายนะคะญาติทุกๆท่านที่มาได้ขลิบผมน้องทุกๆคนเลยแล้วหลังจากนั้นน้องก็จะ เปลี่ยนชุด
ค่ะ
นะคะเปลี่ยนเป็นนาคสามเณรนะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็นนาคสามเณรแล้วนี่นะคะก็น้องจะต้องกลับเข้ามาในห้องพระแก้วอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นก็จะรับประทานอาหารกันนะคะมีการถวายภัตตาหารเพลให้กับทางพระภิกษุและก็สามเณรและเราถึงจะเดินทางไปที่พระอุโบสถฝั่งวัดพระรามเก้าค่ะ
ค่ะ ค่ะอาจจะต้องตั้งแถวนะคะ ก็จะมีหน่วยงานพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะก็เดินตามน้องเณรไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในพิธีบรรพชาที่พระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะถ้าตามกำหนดการคร่าวๆนะเวลาโดยประมาณเที่ยงค่ะจะเริ่มพิธีบรรพชาณพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกค่ะนาคสามเณรและผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติจะพร้อมกันที่หน้าลานพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะคะแล้วก็